ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่เราจะมาเบิ่งอีหยังนี่ เชื้อราที่กินได้นะคะ นี่ค่ะ เชื้อราขาวค่ะ อันนี้เชื้อราเหลือง เห็ดนี่คือเชื้อราชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งกินได้ค่ะ
โอ้ยเอาไปไปได้ดอก
เนี่ยนี่ นี่ สวยงามบ่พี่น้อง สวยงามเนาะ นี่
เบิ่งนะเราผู้ใดตีเสียดายให้ดอกเอาไปกินเฮา
ตุปุอยู่ นี่ คูลูคิลี ตุปุตุปิอยู่ วันนี้คือเน่าแท้นี่
คนเหยียบ
น้องถึกเหยียบค่ะ อันนี้สีเหลืองนะคะ สีเหลืองค่ะ นี่นี่ก็หักค่ะ
เหยียบ ลูกค้าผมอยู่ให้
สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยยากันงูงูนี่เจ้
อืม
ปวนดอก เบิ่งนะ อยู่กับเปียงตั้งที่นี่อยู่สามดอกโอด
สะอ่อนบ่พี่น้อง มาเด้อค่ะ ผู้ใดจะไปเก็บเห็ดค่ะ อันนี้ไข่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ออกจากไข่ มื้อ มื้ออื่นมันก็สิเป็นแบบนี้ มื้อแลงมันสิเป็นแบบนี้ นี่
ไงไว้เถอะ
นี่ มื้อแลงมันก็สิเป็นแบบนี้แล้ว มื้ออื่นมันก็สิเป็นแบบ จะบานแล้วนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ อันนี้คือบานชนิดว่า แต่ว่าบ่ทันได้เฒ่าค่ะ
อืมห้องเขากับบ้าน
บาน บานอยู่บ่ทันได้ร่วงโรยค่ะ มื้ออื่นก็สิแบบว่า ทรงพระร่วงโรยแล้วนะคะ เปียเอเล่ค่ะ
ไป เจ้ โอ้ยนี่อยู่นี่มองเขาลงไปเอาดีๆนี่
นี่
เฮียนเพิ่นเขารอรถถังนี่
สะออนเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ใช่บ้านสิ ไอ้คือของ
สอนความงามของเห็ดค่ะ เอาขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้อง มาเด้อผู้ใดสิไปเก็บเห็ด เตรียมตัวด่วนๆค่ะ เห็ดละโงกออกแยะมากเลยค่ะ พรุ่งนี้จะหมดสิทธิ์แล้วนะคะ หายากแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้ำห้าล่าง